อ่าสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภูสุคน มันนี้ครับ อ่ายามมาแรงเนาะพี่น้องยามมาแรงยามมาค่ำมันนี้มาหยังมันนี้ก็พามาเบิ่งกล้วยงามราคาดีๆเช่นเคยอีกคอกนึงนะครับเป็นคอก <coughs> ของน้องไส้คอกกล้วยบ้านๆอ่าตาเป็นสายพัฒนามาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพิ่นอยากแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงไปต่อยอด หรือเอาไปเลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆก็ไปใส่ได้ มีจะมีแม่สาว อ่า ผสมเรียบร้อยแล้วให้เรียบร้อยแล้วกับแม่สาวน้อยอายุปีเศษๆมาเบิ่งว่าสิเป็นโตจังใดเราก่อมาจังใดผู้ใดเขามาเบิ่งแล้ว อ่าถูกใจก็กดอ่าไลค์กด Subscribe กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็พามาเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคย อ่า คือเก่าล่ะพี่น้องผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็ ทางช่องก็มีผลิตภัณฑ์ก็คือสายมากระดิ่งล่ะพี่น้องสายมากระดิ่งกับมาคลิกเด้อพี่น้องเด้ออ่าถ้ามีแต่สายซื่อๆสายละร้อยเด้อพี่น้องเด้อถ้าพร้อมมาคิดสายพร้อมมาคลิกเนี่ยสองร้อยห้าสิบอ่าพร้อมส่งเด้อพี่น้องผู้ใดมักแบบใดก็ลองอ่าโทรมาสอบถามเบิ่งกับอ่ารีวิว เปิดราคาควายหนาคอกหนาฟาร์ม หรืออยากไปเปิดหนาคอกซื่อๆบ่บ่บ่เปิดราคาก็ได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ สาม เก้าอ่าช่องตระกูลกอพอเพียง ติดต่อได้เบอร์นี้ครับทั้งมากระดิ่งทั้งอ่ารีวิวควาย ผู้ใดอยากไปเปิดราคาก็ลองโทรมาสอบถามเบิ่งนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ก็พามาเบิ่งควายงามราคาดีเช่นเคยครับ มีแบบใดแน่โอเคครับผม
ครับสิ
อ่ะสวัสดีครับมาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องวันนี้โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งโตไหม
นะลูก
อ่าอ่ะก่อนที่ไปถามรายละเอียดต่างๆกะ สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้ก็มาอยู่คอกกล้วยของอ่าพี่เลียบน้องชายผมนี่แหละพี่น้องเพิ่นมีกล้วยมาเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังเนาะ
อ่ะอย่าไปลูก
อ่าพี่เลียบครับกล้วยตัวนี้มีชื่อมีเสียงบ่ครับ
ครับมีซื้ออยู่ครับผมซื้อไอ้
ซื้อหยังน้อ
น้องหู้ครับผม
น้องฮู้แม่ฮู้เนาะ
ครับผมแม่หู้ซื้อหู้ครับผม
แม่ฮู้แม่ฮู้นี่เพิ่นอายุเพิ่นหลายปานใดตอนนี้
สามปีนิดๆครับ
สามปีนิดๆเนาะ
ครับผม
สามปีนิดๆตอนนี้เพิ่นสถานะใดครับ
ไอ้เพิ่งผสมครับ
เพิ่งผสม
บ่ได้พันรอบเทีย
นี่ล่อพารอบเนาะ
ครับผมรอพันรอบ
เพิ่งผสมผสมตัวได้ไปไปครับผม
สร้างอุดรครับผม
ผสมสร้างอุดรไว้นี่ใส่พอพันดังไว้เลยพี่น้อง
ครับ
ผสมช้างอุดรไปเนาะ
ช้างอุดรครับ
ใบหลอดครบมันบ่
ครับใบหลอดครบ
ใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่ง
ครับ
อันนี้ความสูงตอนนี้เพิ่นอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่เดียบ
ร้อยสามสามครับ
ร้อยสามสิบสามเนาะ
ครับผม
ร้อยสามสิบสามครับผมพี่น้องร้อยสามสิบสามอู้บงลำตูเลยเป็นควายอ่าแม่สาวท้องแรกบ่
ครับผมท่อท้องแรกครับผม
แม่แม่สาวท้องแรก อายุเพิ่นหลายปานใดเด้อนี่
สามปีนิดๆครับ
สามปีเนาะ
ครับผมสามปี
สามปี สามปีหน่อยๆสามปี
ครับ
นิดๆเด้อพี่น้องนะครับแขวสองคู่บ่
ครับผมเกี่ยวสองคู่
อ่าแขวสองคู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเพิ่นว่าแขวสองคู่เด้อครับนะเดี๋ยวมาเบิ่งบรรทายเพิ่น
อ่ะลูกอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆ
อ่า นี่ครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งหน้าก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้เบิ่งขนาดเขาเพิ่นก่อน อ่ากล้วยตัวนี้มีหยังดีแน่เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ โอ้หัวโหนกนะครับพุ่นนะหัวโหนกพุ่น ก้มหน้าเขาลงนิดนึงครับก้มหน้าลงนิดนึงเออหัวโหนกครับเขาเปิดดีนะครับเขาเป็นเขากระดานเขาใหญ่เลยพี่น้องเขา อยากว่าอ่าหมูหมูเป็นเขาขั้นซ้อนโค้งขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าท่านนี่ขึ้นเทียนะครับนะครับตาแต้มขนสองทางนะครับเห็นป่ะพี่น้อง ตางามๆตาสวยๆเลยตานกเป็นน้ำนะพี่น้อง เนาะ ผูกโบแต่ขอหญ้าเลยพี่น้องพุ่นนะเออบอกเผาเพิ่นครับพี่น้องพุ่นนะ มึงขาแข็งกำไรซีขาดขาเลยพี่น้องซีขางเลยเล็บใหญ่ๆเลยพี่น้องเล็บกะล่าพุ่นพี่น้องเล็บเพิ่นพุ่นนะ สวยๆเลยพี่น้องพุ่นนะโอ้พุ่นนะ พี่น้อง อ่ะเบิ่งนะผม เบิ่งร่างขางเพิ่นพี่น้องพี่น้องโอ้พุ่นนะเบิ่งข้อพี่น้องพุ่นนะ นี่เราเคลื่อนข้อปลาเข็งพี่น้องข้อยข้อปลาเข็งครับ เนี่ย โตนี่กลมอูดูดปานหมูพี่น้องพุ่นนะอ้าดพุ่นนะพี่น้องเออปลูกข้าวกับพวกเงี้ยขากระเงี้ยเลยพี่น้องพุ่นนะ เงี้ยทุกส่วนเลยพี่น้องพวกตัวนี้ล้างตรงครับล้างตรง ดากท้ายมะนาวตัดสวยๆเลยพุ่นนะขวัญนะครับขวัญมีขวัญหาเงินหาทอง อ่าขวัญตกสวงนะพี่น้องนี่ครับขวัญตกสวงขวัญตกนี่เลย หางก็ถือว่าใช้ได้พี่น้องนะครับ เงาหางก็ถือว่าปานกลางบ่ถือว่าเงี้ยครับปานกลางครับดากม้วนๆเงี้ยๆเลยพี่น้อง ล้างน้ำหงเลยพี่น้องพุ่นนะ มึงดากเพิ่น อู้คุยตัวนี้แม่พี่น้อง พี่คักพี่แน่นะพุ่นนะ พุ่นนะจิ้มสวยครับเบิ่งนมข้วยสาวพี่น้องเด้อสิว่านั่นดิครับนะนมบ่เคยมีลูกเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
นะครับนมเพิ่น
เอานิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆลูก
อ่านมเพิ่น อ่าข้วยมีลูกแล้วนมมันสิย่านเด้อพี่น้องมันสิมีเต้า นี่นมข้วยบ่เคยมีลูกนะครับเป็นสาว อ่าผสมท้องแรก ไปรุ่นล่อพานรอบเอา นี่ครับ เมืองไทยเพิ่นเมืองคางพี่บัดนี้พี่น้องครับ ทางนี้ก็หนาตึ้งกันพี่น้องพุ่นนะ อู้พี่น้องครับ หนาเต็มหน้าจอเลยพี่น้องพุ่นนะครับ นะครับเต็มเฟรมเลย อู้เต็มคักเต็มแน่คุยตัวนี้ อัตลักษณ์ชัดเจนครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาพี่น้องเบิ่งใบก่อนใบผสมเพิ่นพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตเบิ่งใบก่อนนะ ใบผสมเพิ่น ผสมเร็วๆนี่แหละท่านโดนเดียวพี่น้องนะครับ นี่ครับพ่อช้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับหมออยู่แถวแถวบ้านนี่ครับเพิ่นมาผสมให้นะครับเด้อ นี่ครับ อ่าใบหลอดนะครับใบหลอด ตึ๊บอ่านี่หลอดเพิ่นนะครับนี่ครับพี่น้อง นี่วันที่ผสมครับวันที่สี่ธันวา สองห้าหกห้านะว่ากำหนดคลอดวันที่ยี่สิบสี่ตุลาหกหกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับซื้อหมอซื้อหยังเบอร์โทรมีครบเด้อครับเด้อโทรสอบถามเพิ่นได้เบิ่งเลย ว่าเพิ่นได้มาผสมอีหลีบ่เนาะจังสิบ่ได้เป็นการตัวกันพี่น้องกลับไปรอรุ่นเอาเนาะว่าจะผ่านรอบ <coughs> จังใดบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่งขึ้นมาท่านเพิ่นว่าเพิ่นเลยผสมน้องเพิ่นเลยผสมพี่น้อง ตัวนี้ น้องเลียบจะเปิดแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะร้านในราคาใดครับ
หกสิบเก้าครับผม
เอ้าพี่น้อง
หกสิบเก้า
<laughs> ป้าดพี่น้องกล้วยโตบักไง
ครับผม
บักสูงเปิดหกสิบเก้าหนึ่งพี่น้องเอ้า
เก้าครับ
ต่อได้บ่นี่
นิดน้อยครับผม
โอ้ต่อได้นิดหน่อยจะต่อหลายเด้อว่าท่านน้องมันมา
นิดน้อยครับ ครับ
<laughs> เอาไปรุ่นเอาราคานี่เนาะราคาบ่าบ่ท่านได้ตรวจท้องคล้ายๆกับว่าบ่ประกันท้องเนาะกับถือว่าพอฟังครับพอฟังบ่ถือว่าแพงบ่ถือว่าอันนั้นครับพอฟังพอเอาไปต่อยอดได้พี่น้อง
ได้นิดน้อยครับ ครับ
ไปรุ่นเอาว่ามันจะผ่านรอบ อันผ่านรอบเราเบิดราคานี่เด้อพี่น้องเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบปุ่นเด้อพี่น้องเด้ออันอันสมมติว่ามันผ่าน โอเคครับผม อ่าขอเบอร์โทรนะพี่เลียบบ่นี่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งหกแปดสาม
หนึ่งหกแปดสาม
สี่หนึ่งศูนย์ครับผม
สี่หนึ่งศูนย์พิกัดเฮาอยู่ไสตอนนี้
ไออยู่บ้านโนนสมบูรณ์ครับผมตำบลนาสีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
อ่าอยู่บ้านโนนสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อใกล้ๆวัดถ้ำเด้อพี่น้องจับพิกัดมาก็ได้อยากมาเบิ่งตัวจริงจับพิกัดวัดถ้ำสุวรรณคูหาเด้อพี่น้องแล้วก็โทรหาน้องเพิ่นมันอยู่บ่ไกลกันครับพี่น้องนี่ครับ
ครับ
สำหรับกล้วยแม่นี่แม่หู้เนาะ
ครับ
ชื่อแม่หู้
ไม่หูน้องหู
อายุสามปีนะครับความสูงร้อยสามสิบสามพี่น้องนี่ครับ
ครับ
สาวท้องแรกนะครับผสมสร้างอุดรไว้ อ่ามื้อนี้ก็ได้เกือบจะสิบมื้อแล้วพี่น้องเกือบสิบมื้อแล้วอ่าผสมไว้พี่น้อง โอเคครับผมผู้ใดมากก็ลองโทรมาสอบถามต่อรองได้มีรอบรอบส่งเฮือนเนาะ
ครับผม
กำไรสี่ขาสวยๆเลย
อ่ะหยุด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 
โอเคครับ ผู้ใดมากก็ลองโทรมาเบิ้งหาน้องเดียบเบิ้งคุยบ่ยากครับคนผู้นี้ มากกะแบ่งกันไปได้คือเขา
ครับคุยกันได้ครับ
โอเคครับผม มาเบิ้งตัวที่สองมันนี่พี่น้องโอ้ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้อง อ๋อหนาคักหนาแน่ตัวนี้พุ่นนะ โอ้พี่เลียบตัวนี้ไม่ซื้อไม่เสียงว่าพี่เลียบ
ครับน้องคำแพงครับผม
น้องคำแพง
ครับผมซื้อคำแพง
น้องคำแพงโอ้อายุเพิ่นหลายมาได้ตอนนี้
สิบหกเดือนครับผม
สิบหกเดือนนี่ลำชิงลำเนี่ยผมผมว่ามันค่อยเถอะพี่น้องมึงหน้าตาเพิ่น
ครับ
พุ่นนะเขาเปิดดีขนาดพี่น้องเขายังกลมอยู่ด้วยพี่น้องนะครับพุ่นนะ สิบหกเดือนตาแต้มแจ่มจำอยู่ด้วยพี่น้องนะครับนะครับเพิ่นเป็นสายใดครับ เราก่อมาจากไหน
สายเงินอุทัยครับผม
สายเงินอุทัย
ครับผม
โอ้เราก่อเป็นเงินอุทัยมา
เงินอุทัย
โอ้เป็นเราก่อเป็นสายของเงินอุทัยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับ เรากลัว
เป็นคุ้ยมาทางอุทัยบอกคือว่า อันนั้นโอ้เป็นคนมาทางอุทัยธานีเด้อพี่น้องตัวนี้
ครับผม
นี่ครับ อู้บังเล่าคิงพี่น้อง
ครับเบิ่งเลยครับ
เบิ่งคนนี้ล่ะครับนี่ข้อประเคียงอีกตัวหนึ่งมึงข้อพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะอัตลักษณ์เพิ่นผูกโบแตกสองเส้นเลยใต้ข้างอีกเส้นหนึ่งพี่น้องพุ่นน่ะเอิกบกพร้าวบกไงนะครับ ขนหาบเงินหาบท่องมีพี่น้องนะครับขนจะออกสีหลอกเล่าด้วยพี่น้องนะครับ หางนี่ลำลามเลยพี่น้องพุ่นน่ะ เลยสนนองเป็นคืบเลยพี่น้อง ขาก็แข้งงี้ดีขนาดหลังตรง กล้วยแม่นี่ นะครับ อ้าเพื่อตัวนี้งามเลยพี่น้องอายุสิบหกเดือนเนาะ
ครับผม
สิบหกเดือนโอ้เทียมันหอดผสมพี่น้องมันสิบ่ร้อยสูงเท่าไหร่ก่อนตอนนี้
สิบหกเดือน ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดนี่พี่น้องร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับร้อยยี่สิบเจ็ดบวก ร้อยยี่สิบเจ็ดบวก
เทียมันนั่น
น้องคำแพง
พร้อมผสมเด้อพี่น้องมันสิสูงส่ำใดพี่น้องก็คิดเอาเด้อครับเนี่ย นี่ครับโอ้ลำตัวลำชิ่งดีครับกล้วยตัวนี้
มา
เง่า ลำตัวเง่าดีพุ่นนะพี่น้องเง่าคักเง่าเนี่ยกล้วยหน่อยตัวนี้นี่ครับ
ลุกลุกนี่นี่นี่
โอ้สวยเลยพี่น้องตัวนี้
อันนี้นี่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 
สายเงินอุทัยเด้อพี่น้องตัวนี้ครับ
ครับ
เป็นลูกหลานของเงินอุทัยนะครับอ่า ตัวนี้สวยๆบางท้ายเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นพาบางดากเทียนึงเป็นท้ายมะนาวตัดท้ายเต็มๆเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับท้ายเพิ่นพุ่นนะ ท้ายเปิดพุ่นนะหลังตรงเลยพี่น้องพุ่นนะโอ้ท้ายสวยหางเงาหางบักง่ายเลยพี่น้องพุ่นนะ มึงดากมึงน่มมึงขา โอ้ครบครับตัวนี้ครบเครื่องครับกล้วยตัวนี้พี่น้อง ครบเครื่องเลย นี่ครับสำหรับตัวนี้แม่สาวสิบหกเดือนซื้อยังกว่าซื้อเพิ่นน่ะ
คำแพงครับผมน้องคำแพงครับ
น้องคำแพง โอ้น้องคำแพงตัวนี้ไหมพุ่นนะพี่น้อง
น้องคำแพง
น้องคำแพงตัวนี้พี่เลียบสิแบ่งปันค้ามีคนอยากเอาไปต่อยอดหรือไปเลี้ยง เท่าใดราคาเท่าใดครับ
ครับ ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ด
ครับผม
อ้าวพี่น้อง
ห้าสิบเจ็ด
<laughs> แต่ละตัวนี่คือเบาม่วนเลยพี่น้องห้าสิบเจ็ดหนึ่งหมดนะครับ วงน้ำชิงหรอพี่น้องมันมันบ่ธรรมดาเลยครับกล้วยพุ่นนะ
โอ้ เอากี่เรียนกัน
โอ้เป็นเตาไปเลี้ยงพี่น้องเป็นเตาไปเลี้ยงพิจารณาเบิ่งครับในวิดีโอนี่แหละหรือหันบ่แจบใจอยากมาเบิ่งตัวจริงมาเลยครับพี่น้องพิกัดกับบ้านโนนสมบูรณ์ อ่า ตำบลนาสี
ตำบลนาซีครับผม
อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูหรือจับพิกัดวัดธรรมอำเภอสุวรรณคูหาก็ได้
ครับผม ครับ
โทรหาน้องเพิ่นเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งหกแปดสาม
หนึ่งหกแปดสาม
สี่หนึ่งศูนย์ครับผม
สี่หนึ่งศูนย์
ครับ
คุณผีเรียบเด้อพี่น้องเด้อ อ่า โทรมาได้ตลอดเวลาปรึกษาหาเรื่องกันได้เบิ่งอ่องข้อเพิ่นดูบ่นี่
อ่ะมันก็แค่
อู้พี่น้องพุ่นน่ะแตกผูกโบแตกขญาเลยบังขาพุ่นน่ะ
คือขา ขาเป็นควายผู
บักใหญ่เลยปานข้อยผูโลดพี่น้องพุ่นน่ะ ปาดข้อยหน่อยตัวนี้ไหม
ลุกยืนยืนนิ่งๆลุกยืนนิ่งๆ
ขนสองข้างสวยๆเลยพี่น้องครับหน้าตาเพิ่นเห็นบ่ ตาแต้ม ตานกเป็ดน้ำเลยสวยๆเลย พุ่นน่ะลำชิงลำ
ยาว
ความยาวของลำตัวมันพี่น้องถ่ายสูง
ยาวดี
อนาคตไกลครับค่อยนะตัวนี้ ผู้ใดมักตัวใดตัวแรก ผสมสร้างอุดรไว้เรียบร้อยแล้วเอาไปรุ่นเอาหรือมักแบบสาวๆแบบนี้ไป ลองเลี้ยงเบิ้งลองศึกษาเบิ้งกะลองเบิ้งพี่น้อง กะโทรมาสอบถามพี่เลียเบิ้งเด้อ มันในช่องตระกูลกอพอเพียงการนำเสนอควายงามราคาดีๆเช่นเคยครับราคากับพ่อไปพ่อมาพ่อไปวัดไปว่า กะบ่ถือว่าแห้งบ่ถือว่าถือคักกะเบิ้งเอาพี่น้องพิจารณาเอาในคลิปเฮาล่ะเอาเป็นสื่อกลาง นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอามักแบบใดก็เอาแบบนั้นล่ะหันบ่ถือใจ สิแหย่ใส่มือบันไดมันก็บ่คนเนาะพี่น้องเนาะแม่นว่าล่ะ <laughs> อันนี้ก็พามาเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคยครับ อ่าตัวตัวนั้นตัวแรกนะผสมสร้างอุดร สูงร้อยสามสิบสี่สามสิบสามสามสิบสี่พี่น้องอ่าผสมรอบพันรอบ ราคาหกสิบเก้าต่อรองได้ แม่บอกง่ายเลยแม่แหลกแม่นี่กะ สายเงินอุทัยนะครับสวยๆสิบหกเดือน อ่ามักไปพัฒนาตัวกะราคาห้าสิบเจ็ด
ครับผมห้าสิบเจ็ด
อ่ากะต่อรองได้ให้เขาครับพี่น้องมักแบบใดก็ต่อรองเอาบ่แพงครับบ่แพง
ครับต่อรองได้คือเก่าครับ
มักแบบใดก็จัดไปโอเคครับมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามฝากช่องน้ำแน่เด้อครับพี่น้องสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงโดยการแชร์คลิปกดติดตามไว้อ่าให้ข้อมูลให้มันให้คนเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อกับ อ่าสายหมากกระดิ่งล่ะพี่น้องสายหมากกระดิ่งกับหมากกระดิ่ง อ่าของช่องตระกูลกอพอเพียงก็เฮ็ดมาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องสนับสนุนเพื่อไปค่าน้ำมูลน้ำมันในการไปถ่ายคลิปละ โอเคครับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าเขาจะหาความงามราคาดีๆมาว่าไหมคลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปสวัสดีครับ